สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่รายการเจาะใจครับคืนนี้เราเริ่มต้นรายการด้วยภาพเขียนที่สวยงามด้วยบรรยากาศของห้องแสดงงานหรือที่เขาเรียกกันว่าแกลเลอรี่นะครับเรามีภาพเขียนที่สวยงามระดับมืออาชีพหลายภาพอยู่ในรายการนะครับแล้วก็ความสวยงามนี้ถ้าเอาภาพเขียนนี้ไปไว้ที่บ้านก็คงจะรู้สึกว่าเป็นภาพเขียนที่สวยธรรมดาแต่ถ้าเรารู้ไปเบื้องหลังว่าภาพแต่ละภาพนั้นนอกจากความสวยงามแล้วยังสร้างด้วยน้ำพักน้ำแรงด้วยความตั้งใจด้วยความอดทนของเหล่าคนพิการครับเพราะว่าวันนี้เป็นวันที่ตรงกับวันคนพิการสากลนะครับรายการเจาะใจก็เลยนำภาพเขียนที่สวยงามที่มาจากฝีมือของผู้พิการและเรากำลังทดลองสร้างงานแบบเดียวกันโดยให้พิธีกรของเรานะครับน้องบ๊วยกับน้องเปอร์ เปอร์เป็นนายแบบ
ครับ
บ๊วยเป็นจิตรกร หรือเปล่าก็ไม่รู้กำลังพยายาม เดี๋ยวสวัสดีท่านผู้ชมก่อนสวัสดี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 คัรับสวัสดี
สวัสดีคร บสวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอาล่ะ บ๊วยกำลังพยายามใช้ทักษะขั้นสูงของการวาดรูปเปอร์ไม่รู้ใช่ไหมว่าบ๊วยเนี่ยโตขึ้นมาเนี่ยบ้านเขาเป็นแกลเลอรี่พ่อเขาทำอาชีพเป็นเจ้าของแกลเลอรี่คุณพ่อมนตรีวัชรคุณเนี่ยออกนามได้เลย
โอ้ <laughs> อ่า
ใช่ไหมใช่ไหมบ๊วย โตขึ้นมาเนี่ยเห็นรูปมาตั้งแต่เล็ก
ใช่ครับ
แต่ไม่ได้ซึมอยู่ในสมองเลยอะไรเลย
<laughs> ทำไมอ่ะ
พอดูแล้วอ่ะพอดูออกเป็นเปอร์ไหม พอได้ไหมอ่ะให้เจ้าตัวดู
เฮ้ยพี่ผมอย่างนี้เลยเหรอ
อยู่ยากมากพี่
เป็นไงรู้สึกไงบ้างครับ
โอ้โหยาก
ยิงขึ้นมาพูดยิงขึ้นมา
คือรูปนี้นะครับรูป
จากการทดลองใช้ปากพยายามวาด
ผมพยายามจำลองความรู้สึกเพราะว่าการใช้ปากคาบเนี่ยหนึ่งเวลามองจริงเนี่ยพู่กันผมว่าพู่กันระดับนี้ต้องเป็นพู่กันที่สำหรับคนปกติถ้าเกิดสำหรับคนที่มีความพิการเนี่ยโดยใช้ปากคาบต้องพู่กันยาวกว่านี้แค่ก้มเอาพู่กันไปจุ่มสีก็ลำบากแล้ว นี่ถือว่าสุดๆในชีวิตผมแล้วครับ
นี่คื อความรู้สึกของเรานะครับเมื่อเป็นผู้วาดที่โดยไม่ใช้มือแต่ว่าวันนี้เรามีนักวาดสองท่าน
ครับ ครับอยู่ในรายการแล้ว
ที่เป็นผู้พิการอยู่ในรายการครับคุณคำเจนแดงสวัสดิ์และคุณเอกชัยวรรณแก้วครับสวัสดีครับสอง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
ท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ับ สวัสดีครับ
คุณคำเจนคือ
ผู้ที่ใช้
ท่านที่กำลังวาดอยู่นะฮะใช้ปากคาบพู่กันแบบที่บ๊วยวาดแต่จะยาวนิดนึงนะครับ
ปากวาดนะครับ เป็นผู้กันพิเศษ
แล้วก็กำลังลงสีตอนนี้ลงถึงขั้นรูปดอกและใบแล้ว
ครับ
กำลังวาดอยู่นะฮะอีกสักพักก็คงจะเสร็จจะเห็นได้ว่าสวยงามแล้วก็ควบคุมแปลงได้อย่างยอดเยี่ยมทีเดียว
ครับ
ส่วนคุณเอกชัยนะครับ
คุณเอกชัยเนี่ยครับเชิญ
เดี๋ยวจะโชว์การวาดภาพคุณเอกชัยใช้อะไรวาดนะครับ
ใช้ไหล่กับใช้เท้า
ใช้ไหล่กับใช้เท้านะครับยังไงเดี๋ยวให้คุณเอกชัยสาธิตได้ไหมครับขอเชิญครับ
เอาโจทย์เดียวกันเลยไหม
วาดภาพเปิด
งั้นผมมาเป็นแบบ
อันนี้ออกมาเป็นเบนจามินแฟรงคลิน เดี๋ยวให้คุณเอกชัย ช่วยกรุณาลองวาดเปิดให้หน่อย
ผู้กันไหนครับเดี๋ยวผมช่วย
เราขอน้ำมันที่น้ำมัน
มีผู้กัน
ระหว่างคุณเอกชัยเตรียมเราไปคุยกับอีกท่านหนึ่งก่อนเดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์
สด
ให้กับคุณเอกชัยนะครับ
โอเค ครับ
ใช่ครับคุณจำเจนนะครับ
เดี๋ยวถาม คำเจนพิการจากอะไรครับ
โอ้
เอาวางก่อนดีไหมฮะวางก่อนเอามือผมช่วยจับ พิการเนื่องมาจากอะไรครับ
จากอุบัติเหตุครับ
จากอุบัติเหตุอะไรยังไงครับ
ครับ รถปิกอัพชนกับรถ10 ล้อครับ
โอ้โห
ทำให้กระดูกคอข้อที่6กับข้อที่7
ครับครับ
แตกทับเส้นประสาทครับ
ครับผลคือ
ก็พิการค่อนตัว
ก่อนหน้านี้สมัยก่อนตอนที่ยังไม่พิการนี่ใช้มือวาดรูปอะครับ
ก็ เปล่าครับไม่เคยวาดรูปเลย
ไม่
อ๋อ
คือว่าคนพิการนี่มันมีทางเลือกน้อยมาก
ครับ
ครับ
เราก็ อยากคือว่าการวาดภาพทำเนี่ยมันเป็นงานอิสระที่เราทำได้เอง
ครับ
อย่างภาพที่มาโชว์ในวันนี้ก็จะเป็นภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ
ครับ
นี่คุณคำเจนใช้ปากวาดนะครับ
ครับอ่าน
ขอโทษนะนิดนึงอันนี้ใช้เวลาวาดสักนานแค่ไหน
อันนี้
รูปนี้รูปดอกไม้ที่ยังไม่เสร็จ วาดมาแล้วกี่วัน
ประมาณ วันครับ
โอ้ยวันเดียวได้ขนาดนี้เลยเหรอครับ
ครับ
โอ้โห
ชำนาญแล้วเนาะ
ชำนาญอันนี้คือชำนาญแล้ว แล้วอีกกี่วันจะเสร็จครับ
ก็ประมาณอีก 2-3 วัน
อีก 2-3 วันจะเสร็จรวมแล้วรูปหนึ่ง 3-4 วันอย่างน้อย
โอ้ก็ถือว่าใช้เวลาหลายวันนะฮะ
เอาล่ะนายแบบมาตอนนี้คุณเอกชัยพร้อมแล้วขอบคุณนะครับพี่คำเจนครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับมา
ครับ
โจทย์ยากใช่ไหมครับพี่เพราะหน้าเขามีปัญหามากอะครับ
ทำไมครับ
หน้าตาดีอะมันวาดให้ดียังไงดีอะ
สรุปครับ
แบบควรจะทำไงยืนนิ่งๆ
นิ่งๆครับ
อ้าวยืนนิ่งๆเปิดนิ่งๆนะเปิด
ดูข้อของผมเยอะมาก ใช้ไหล่นี่ผมว่ายากกว่าปากนะครับ
คุณเอกชัยพิการตั้งแต่กำเนิดหรือว่าเป็นยังไงครับ
เป็นแต่กำเนิดครับ
เป็นแต่กำเนิด
ครับ
อ๋อ
แล้วทำไมถึงสนใจในเรื่องของศิลปะล่ะครับ
ก็เขียนรูปการ์ตูนมาตั้งก็ยังกับอ่านหนังสือ
อ๋อ ครับ
ไม่ได้ครับ
ครับอ๋อตั้งแต่เล็กๆเลย
ครับเมื่อก่อนก่อนที่ผมจะเดินได้ผม ไม่ได้เดินเหมือนคนปกติ
ครับ
ก็ผมก็จะคลานไปก่อนแล้วก็กลิ้งแล้วก็มาลุกเดิน
อืม ครับ
สังเกตได้ว่าคุณเอกชัยจะมีรองเท้าพิเศษนะครับสองข้างไม่เท่ากันนะครับ
ครับเท้าไม่เท่ากัน
แล้วมาเอาจริงในด้านของงานศิลปะนี่เมื่อไหร่ครับ
ก็ตอนเรียนปวช 1ครับ
อ้าวระหว่างรอพี่เอกชัยก่อนดูผลบ๊วยกับ บ๊วย
พี่
ผมมีแขกอีกท่านหนึ่งเกือบละเกือบละ
ผมอายมากผมอายมากเลยเนี่ย
<laughs> เริ่มมา บ๊วยอย่าไปดู
บ้านทำอะไรนะบ้านทำอะไรนะ
บ้านทำอะไรนะบ้านเราทำอะไร
บ้านทำแกลเลอรี่ อยู่มา 20 กว่าปีแล้วด้วยรายการของเราวันนี้นะครับที่เชิญทั้งสองท่านมาทั้งคุณคำเจแล้วก็คุณเอกชัยนะครับเรามีโครงการดีมานำเสนอนะครับก็คือก่อนอื่นขอเรียนเชิญนะครับเจ้าของโครงการครับเลขาธิการสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการแห่งชาตินะครับคุณกิ่งแก้วอินหว่างครับ
ครับ ครับ เชิญครับ สวัสดีครับ
ครับครับ
เชิญครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ อยู่ด้านคนละด้านนี้เลย
ค่ะ
คุณกิ่งแก้วจากรุณาเล่าให้เราฟังว่ามีโครงการดีๆเนื่องในวันคนพิการสากลอย่างนี้นะครับ
คืออยากจะเรียนว่าวันที่3 ธันวาคมของทุกปีเนี่ยทาง
ครับ
UN ประกาศให้เป็นวันคนพิการสากล
ครับ
เพื่อให้ทั่วโลกนะคะได้ให้ความสำคัญกับคนพิการ
ครับ
ให้โอกาสให้สิทธิให้ความเสมอภาคกับคนพิการด้วยการจัดกิจกรรมขึ้นมา
ครับ ครับ
แล้วก็ของเราก็เพิ่งตอนเช้าก็เพิ่งจัดกิจกรรมวันคนพิการสากลที่เมืองทองธานีมานะคะและปีนี้ก็เป็นปีพิเศษที่เรารณรงค์ที่จะให้ผู้พิการนี้ได้แสดงตัวด้วยการมีบัตรประจำตัวคนพิการเพื่อขอใช้สิทธิ์รับเบี้ยความพิการ
ครับครับ ไม่เคยมีมาก่อนใช่ไหมฮะ
คือมีมาแล้วแต่ว่าออกมายังไม่ทุกคน
ครับ
คือคนพิการจากการสำรวจเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ2 ล้านคนทั่วประเทศนะคะ
ซึ่งคาดว่าจะมีตกสำรวจเยอะ
ค่ะคือออกมาแสดงตัวแล้วประมาณ 800,000 คนนะคะยังเหลืออยู่อีกจำนวนหนึ่งเราก็รณรงค์นะคะ
อ๋อ ครับ เชิญชวนว่าออกมา
รณรงค์เชิญชวนให้มา
ลงทะเบียนดีกว่า
ลงทะเบียนขอมีบัตรประจำตัว
ครับ
เพื่อเข้าถึงสิทธิด้านสุขภาพ
ครับ
ด้านการศึกษาด้านการมีงานทำต่างๆโดยรัฐบาลก็จะมีสวัสดิการเบื้องต้นให้นะคะคือค่าเบี้ยความพิการเดือนละ500
ครับ
บาทต่อคนต่อเดือนนี่นะคะ
เขาแจ้งไปที่ไหนฮะไอการลงทะเบียน
คือที่ต่างจังหวัดนี่ไปติดต่อที่ศาลากลางจังหวัดเลย
สารกลางทุกจังหวัด
ทุกจังหวัดเลยนะคะนี่เป็นเรื่องของวันที่
ครับ ครับ
3ที่เราจะให้เห็นคุณค่าศักยภาพของผู้พิการอย่างที่มาในรายการวันนี้ค่ะ
ครับวันนี้เราเอาภาพเขียนสวยๆมาฝากเพราะเรามีอะไรมาฝากครับ
ค่ะ
ช่วงสิ้นปีแบบนี้
ค่ะ
ครับ
อย่างไรครับคุณกิ่งแก้วครับ
ค่ะคือก็คือว่าอยากจะเชิญชวนให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้โหลดข้อความหรือว่าส่งภาพนะคะ
คำอวยพรและภาพ
คำอวยพรและภาพนะคะซึ่งเป็นฝีมือของผู้พิการของเราล้วนๆเลยส่วนหนึ่งก็แสดงในวันนี้แล้วนะคะ
อ๋อ ครับครับ
ทางโทรศัพท์มือถือเครือข่าย AIS นะคะ
ครับ
รายได้ทั้งหมดเนี่ยจะมอบเข้ากองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการเพื่อที่ผู้พิการเนี่ยจะได้มีโอกาสได้มาใช้เงินกองทุนนี้ในการที่ไปส่งเสริมการประกอบอาชีพนะคะ
ครับ อยากจะเชิญชวนว่าภาพที่ท่านส่งต่อไปนี้ถ้ามีภาพเข้าสู่ระบบนี้โครงการนี้นะครับเงินที่ได้จากการโหลดภาพหลังต่างๆเนี่ยก็จะไปช่วยเหลือคนพิการช่วยทั้งประเทศเลย
ค่ะ ช่วยทั้งประเทศเลยนะคะ
ครับ ก็ขอขอบพระคุณท่านเลขาเป็นอย่างสูงนะครับที่กรุณาแล้วก็เอาใจช่วยนะฮะให้กองทุนโตๆจะได้ช่วยคนพิการได้มากๆ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ค่ะ
ครับ
ขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณ
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะค่ะ
เรากลับไปที่
แล้วก็
เอกชัยโอ้โห
คุณเอกชัยเหมือนผมตายเลยอะ
บวยเอ้ย นี่ขนาดเวลาจำกัดนะแล้วเวลาค่อนข้างมีน้อยนะ
คุณผู้ชมครับนี่ผมตั้งใจสุดชีวิตผมแล้วนะครับ นี่จริงจังกับชีวิตมากนะครับ ได้แค่นี้นะครับ
เอาต่อก็เอางี้เดี๋ยวจะให้วาดจนเสร็จแล้วเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้ชมในช่วงอื่นๆของรายการต่อไปวันนี้เรามีไปไหนนะบ๊วย
ครับ ครับครับ วันนี้นะครับเรามีโครงการดีๆเหมือนกันนะครับก็คือพลังชุมชนรักสิ่งแวดล้อมกับยางมิชลินนะครับไปกับคุณจุ๋ยวรัตยา
ครับ ครับ ครับ
ไปพิษณุโลกครับซึ่งน้องของผมไม่ได้ไป
ครับแล้ว
ปล่อยให้ผมไปสวีทกับจุ๋ย2 ต่อ 2
โอ้โห
อ่านานๆพี่จะมีโอกาสอย่างนี้สักทีหนึ่ง
เหรอ
<laughs>
เดี๋ยวแล้วออกมาดีไหมออกมาดีไหม
อ้างติดเรียน รับรองว่าดีไม่แพ้กันครับต้องติดตามช่วงหน้าสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาครับ
กลับมาชมราย